สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการจากช่อง YouTube วาไรตี้สาระแน่นค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวความเชื่อที่น่าสนใจมากๆเลยจากแหล่งข้อมูลที่เราได้รวบรวมมานะคะ ว่าด้วยเรื่องของรกแมวค่ะ
ครับผมเป็นความเชื่อเกี่ยวกับเครื่องรางนำโชคที่มาจากธรรมชาติเลยนะครับ ซึ่งคนโบราณเชื่อกันว่ามีพลังในตัว มีรายละเอียดที่น่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ น่าสนใจตรงที่เป็นของจากธรรมชาติแท้ๆเลยนะคะ แต่กลับมีความเชื่อที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันเอาละค่ะ งั้นเรามาลองค่อยๆ แกะดูกันว่าทำไมรกแมวถึงถูกมองว่าพิเศษ แล้วมีความเชื่อด้านไหนบ้างทำไมถึงเป็นที่นิยมกันนะคะ
ครับผม
เริ่มกันเลยนะคะ รกแมวเนี่ยคืออะไรกันแน่ แล้วจุดไหนที่ทำให้มันพิเศษขึ้นมาคะ ในมุมมองความเชื่อนี้
ครับ ตามข้อมูลที่ได้มานะครับรกแมวในทางความเชื่อเนี่ยก็ถือเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่งเลยนะ ที่เชื่อกันว่าจะช่วยเรียกโชคลาภดึงดูดลูกค้าได้ดี
อ๋อ เชื่อเรื่องค้าขาย
ใช่ครับทำให้ค้าขายดีขึ้น แล้วก็ยังเสริมเสน่ห์หรือที่เขาเรียกว่าเมตตามหานิยม แล้วก็ยังเชื่อว่าช่วยเรื่องความก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้ด้วยครับ
แต่ความพิเศษจริง ๆ ก็น่าจะอยู่ที่ว่ามันเป็นของขลังจากธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ของที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเอง
ถูกต้องครับ
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะหาได้ยากมากๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ความหายากนี่แหละครับ ที่เป็นประเด็นสำคัญมากๆ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย เวลาแม่แมวคลอดลูก เขาจะไปหาที่ลับตาคนนะครับ
อืมหืม
แล้วพอคลอดเสร็จ เขาก็จะกินรกตัวเองเข้าไปเลย เพื่อทดแทนเลือดแล้วก็พลังงานที่เสียไป
อ๋อ เป็นกลไกธรรมชาติของเขา
ครับผม การที่เราจะได้เห็นหรือจะได้รกแมวมาเนี่ย มันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลย
ค่ะ ซึ่งพอหายากมันก็ยิ่งเหมือนเสริมความเชื่อเข้าไปอีกนะคะว่า ถ้าใครได้มาครอบครองเนี่ย โดยเฉพาะถ้าแม่แมวเป็นฝ่ายคาบมาให้เองถึงที่
ครับ ใช่ครับ
ยิ่งเหมือนเป็นของที่แบบถูกเลือกมาให้เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งเลยว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับผม
แล้วในแง่ของพุทธคุณหรือคุณสมบัติที่เชื่อกันนะคะ มีด้านไหนที่เด่นๆบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ ก็จะเป็นด้านโชคลาภการเงิน การงานครับผม
ค่ะ
มีความเชื่อว่าจะช่วยให้การทำมาหากินเนี่ย มันราบรื่นขึ้น คล่องตัวขึ้น
อืเหมือนกับที่รกส่งสารอาหารให้ลูกแมวในท้องนั่นแหละค่ะ
ครับ
อ๋อ เปรียบเทียบแบบนั้น
ครับ เหมาะกับคนที่ทำการค้าขายทำธุรกิจ หรือแม้แต่คนที่ชอบเสี่ยงโชคลงทุนอะไรแบบเนี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังเชื่อด้วยนะครับ ว่าช่วยแก้หรือบรรเทาช่วงที่เรารู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดี ดวงตกต่ำได้ด้วย
โอ้โห ช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ นอกจากเรื่องโชคลาภแล้ว ก็ยังมีเรื่องเมตตามหานิยมด้วยใช่ไหมคะ คำนี้อาจจะต้องขยายความนิดนึงค่ะ
ใช่ครับ เมตตามหานิยม ก็คือความเชื่อว่าจะช่วยเสริมเสน่ห์ครับ
เสน่ห์
ครับทำให้คนรักใคร่เอ็นดู ได้รับความนิยมชมชอบ เวลาเราไปติดต่อเจรจาอะไรก็จะง่ายขึ้น
อ๋อ ไปไหนคนก็รัก คนก็เมตตาช่วยเหลือประมาณนั้นนะคะ
ครับผมทำนองนั้นเลย
อีกด้านหนึ่งก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยค่ะ คือเรื่องการป้องกันคุ้มครอง
อ๋อ ใช่ครับ เรื่องป้องกันนี่ก็เชื่อกันเยอะครับ เชื่อกันว่าสามารถป้องกันสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย หรือคุณไสยต่างๆ ที่มองไม่เห็นได้นะครับ
ค่ะ
เขาเปรียบเสมือนเป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติ เหมือนตอนที่ลูกแมวยังปลอดภัยอยู่ในท้องแม่
อืม อืม เข้าใจภาพเลยค่ะ
ครับ บางความเชื่อถึงกับบอกว่าช่วยแก้หรือบรรเทาอาการแปลกๆ ที่บางคนเรียกว่าของเข้านะครับ
ของเข้า เช่นอะไรคะ
ก็อย่างเช่นอาการใจสั่น วูบวาบ หรือว่าสมาธิหลุดง่าย หน้าตาหมองคล้ำโดยไม่รู้สาเหตุอะไรแบบเนี้ยครับ
โห ฟังดูครอบคลุมหลายด้านมากๆเลยนะคะ ทั้งเรื่องเงินทอง เสน่ห์ แล้วก็ป้องกันภัย
ครับผม
และอย่างนี้ใครบ้างคะที่นิยมบูชารกแมว ตามข้อมูลที่เรามีมา
โห จากข้อมูลนี่คือหลากหลายกลุ่มมากๆเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ตั้งแต่นักธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้า นักขาย พวกนี้ก็จะหวังเรื่องการค้าขายร่ำรวย ลูกค้าเยอะๆ
ค่ะ
กลุ่มค้าขาย
ใช่ครับ ไปจนถึงกลุ่มข้าราชการ ทหาร ตำรวจ หรือแม้แต่นักการเมือง ที่อาจจะหวังเรื่องความก้าวหน้าบารมี
อืมอืม
หรือแม้แต่กลุ่มศิลปินดารา นักกีฬาที่ต้องการความนิยมชื่อเสียง
ครับ หรือคนที่ต้องแข่งขันบ่อยๆ หรืออาจจะมีศัตรูเยอะ ก็เชื่อว่ารกแมวจะช่วยป้องกันหรือช่วยให้ชนะได้ครับ
โห ไม่น่าเชื่อว่าจะครอบคลุมกลุ่มคนได้กว้างขนาดนี้เลยนะคะ แสดงว่าความต้องการเรื่องโชคลาภเสน่ห์หรือการป้องกันภัยเนี่ย เป็นเรื่องที่แบบใครๆก็ต้องการเนาะคะ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นครับผม
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงความหายากมากๆของรกแมว สมมุติว่าถ้ามีคนโชคดีมากๆได้มาจริงๆเนี่ย ตามความเชื่อแล้วเขาต้องดูแลรักษาหรือว่ามีวิธีบูชาเป็นพิเศษยังไงบ้างคะ
ครับ ตามตำราความเชื่อโบราณเลยนะครับ เมื่อได้รกแมวมาเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำเลยก็คือการรักษาสภาพเขาไว้
ค่ะ รักษาสภาพ
ครับ โดยมักจะนำไปคลุกกับผงขมิ้นชัน หรือบางทีก็ใช้แป้งเพื่อดูดความชื้นแล้วก็กันเชื้อราด้วย
อ๋อ ขมิ้นนี่กันเชื้อราได้
ครับผม แล้วก็นำไปผึ่งลมในที่ร่มนะครับ ไม่ตากแดดจนกว่าจะแห้งสนิทจริงๆใช่ครับ
ต้องแห้งสนิทเลย
จากนั้นถึงจะนำไปใส่กรอบหรือว่าภาชนะที่เหมาะสมเพื่อบูชาต่อไป มีข้อห้ามสำคัญอย่างหนึ่งนะครับ คือ ห้ามตัดแบ่งรกแมวเด็ดขาดเลย
อ๋อ ห้ามแด่งเด็ดขาดได้มาก้อนแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ
ครับผม เชื่อว่าพุทธคุณจะลดลงหรือหายไปเลย
การคลุกขมิ้นนี่นอกจากเรื่องถนอมรักษาแล้ว น่าจะมีความหมายเชิงสัญลักษณ์อย่างอื่นด้วยไหมคะ
ก็เป็นไปได้ครับ บางทีก็มีการปิดทองคำเปลวเพิ่มเข้าไปด้วย หรือบางคนก็นำไปให้พระเกจิอาจารย์ที่นับถือทำพิธีปลุกเสกเพิ่มพลังความขลังเข้าไปอีก
อืม
ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเลยนะครับ จุดประสงค์หลักๆ ก็คือการเตรียมให้พร้อมสำหรับการบูชา แล้วก็เป็นการแสดงความเคารพด้วยครับ
ค่ะ แล้วพอเตรียมเสร็จแล้วการนำเข้าบ้านล่ะคะ มีพิธีรีตองอะไรไหม
มีครับ ตามความเชื่อคือควรจะตั้งชื่อที่เป็นมงคลให้รกแมวก่อนนะครับ
ตั้งชื่อให้ด้วย
ครับผม จากนั้นก็จุดธูป12 หรือ 16 ดอก อันนี้แล้วแต่ความเชื่อย่อยอีกที เพื่อบอกกล่าวขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางในบ้านก่อน
อ๋อ บอกเจ้าที่ก่อน
ครับ เป็นการเปิดทางให้รกแมวเข้ามาเสริมสิริมงคลในบ้านได้สะดวกนะครับ เขาก็มีบทสวดเฉพาะที่ระบุไว้ในแหล่งข้อมูลด้วยครับ
ค่ะ พอเข้ามาอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้ว การบูชาประจำวันล่ะคะ ต้องทำยังไงบ้าง
ก็จะนิยมวางบนพานที่ปูด้วยผ้าแดงครับ
ผ้าแดง
ครับ แล้วก็ถวายของบูชา เช่น น้ำสะอาด นมสด อาหารแมว หรือที่นิยมมากๆเลยก็คือปลาทู
ปลาทูสมกับเป็นของแมวแมวนะคะ
ใช่ครับผม การบูชาก็ทำได้ทุกวัน หรือจะเลือกทำเฉพาะวันพระหรือวันเกิดก็ได้นะครับ แล้วก็มีการสวดคาถาบูชาเฉพาะควบคู่ไปด้วย
ค่ะ มีคาถาด้วย
ครับ อย่างในข้อมูลก็มีตัวอย่างคาถาของหลวงปู่คำบุ ท่านให้จุดธูป5ดอก สวดนะโม3จบ แล้วตามด้วยคาถา มะอะอุ มานิมามา มาซื้อเรามารักเรา มาหาเรา มาสีมา สวด9จบครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ มะอะอุมานิมา
ครับผม
นอกจากการบูชาที่บ้านแล้ว แหล่งข้อมูลยังแนะนำให้พกติดตัวด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องไปเจรจาค้าหาย ติดต่อธุระสำคัญ หรือแม้แต่ไปเสี่ยงโชคเนี่ย ก็ให้อธิษฐานขอกับรกแมวที่เราพกไว้
พกในกระเป๋าเหรอคะ
ครับผมใส่กระเป๋าไว้ แล้วก็ยังสามารถบนบานขอพรด้วยปลาทูได้ด้วยนะครับ เมื่อสำเร็จตามที่ขอ
บนด้วยปลาทู
ครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างคือ เวลาเราไปทำบุญที่ไหนก็ตาม ควรจะอุทิศส่วนกุศลให้กับรกแมวที่เราบูชาอยู่เสมอด้วยครับ
อืม เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่เราต้องดูแลเขาเนาะคะ
ครับ จะเห็นได้นะครับว่าความเชื่อเรื่องรกแมวเนี่ยมีรายละเอียดตั้งแต่ที่มา ความเชื่อในคุณสมบัติ วิธีการบูชาที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมากๆ ไปจนถึงกลุ่มผู้ศรัทธาที่หลากหลายจริง ๆ นะครับ
ค่ะ เป็นเรื่องความเชื่อที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยก็ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจเหมือนกันค่ะว่า นอกเหนือจากการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้แล้ว การหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิ รักษาศีล ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะทำควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ครับผม เพื่อเป็นการสร้างสติแล้วก็ปัญญาในการดำเนินชีวิตของเราเองด้วยนะครับ
ซึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อได้นะคะว่า ความเชื่อและศรัทธาในลักษณะนี้ มันตอบสนองต่อความหวัง ความกลัว หรือว่าความต้องการทางจิตใจที่อยู่ลึกๆของมนุษย์เราในแง่มุมไหนได้บ้าง
ครับ ก็น่าคิดต่อนะคะสำหรับวันนี้การเจาะลึกข้อมูลจากช่องวาไรตี้สาระแน่น ก็คงต้องหมดเวลาลงเท่านี้แล้วล่ะค่ะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ